ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภัสวรรณแตงอ่อนนะคะอยู่ชั้นม2/10ค่ะวันนี้จะมา present เรื่องปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยไม่ใช่ปราสาทที่แหล่งโบราณเท่านั้นนะคะ ยังเคยถูกถ่ายละครเรื่องสารพระเพลงด้วยค่ะรู้กันแล้วสินะคะ ว่าประวัติความเป็นมามายังไง งั้นไปดูกันเลย ประวัติศาสตร์ของปราสาทหินพนมรุ้ง โบราณสถานพนมรัสโสวะมีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 และพุทธศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชัยมันที่ 7 แห่งอาณาจักรคาแมตได้หามานับถือศาสนาพุทธนิกายยาม เทศนาแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน ในช่วงแรกปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นมาจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งสูงถึง 1,320 ฟุตจากระดับน้ำทะเล หินพนมรุ้ง สะพานนครเนี่ย ทางเดินสู่ปราสาททั้งสองทางประดับไปด้วยเสามียอดคล้ายดอกบัว ตูมเรียกว่าเสานางเรียงจำนวนข้างละ 35 ต้น ทอดตัวไปยังสะพานนคร ซึ่งเป็นรูปทรงกากบาทยกพื้นสูงลาดสะพาน ทำเป็นลำตัวพญานาคห้าเศียรสะพานนครราชนี้ตามไปด้วยชื่อเป็น ทางที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเทพเจ้า สิ่งที่น่าสนใจคือจุดกึ่งกลางสะพาน มีภาพจำหลักรูปดอกบัวแปลกกลีบอาจหมายถึงเทพเจ้าจำทิศทั้ง 8 ในศาสนาฮินดูหรือเป็นจุดที่ผู้มาทำการบูชา ตั้งจิตอธิษฐานจากสะพานนครชั้นที่ 1 มีบันไดจำนวน 502 5 52 ขั้นขึ้นไปยังราชบนยอดตัวปราสาท ปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นใน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย้อนมุมทบคือห้องโถงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ชั่นอยู่ทางด้านหน้าที่ส่วนประกอบของ ปราสาท ประธานตั้งแต่ฐานผนังด้านบนและ ด้านล่าง เสากรอบประตู เสาติดผนัง ทับหลังหน้าบัน สุ่มชั้นต่างๆ ตลอดจนกลีบขุนก่อด้วยหินทรายสีชมพู มีผนังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมกว้าง 8.20 เมตร สูง 27 เมตร ด้านหน้าทำเป็นมณฑปโดยมีอัตราหรือฉนวน เชื่อมปราสาทประธานนี้เชื่อว่าสร้างโดยนเรศาทิต ซึ่งเป็นผู้นำปกครองชุมชนที่มีปราสาทพนมรุ้งเป็นศูนย์กลางราวกับพุทธศตวรรษที่ 10 การทุบทำร้ายคือวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2551 เกิดเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้าทุบทำร้ายรูปปั้นชาวบ้านและสัตว์พาหนะ รวมถึงมีการเคลื่อนย้ายสีลิง โดยลักษณะเป็นการทำร้ายแขนเทวรูปก่อน แล้วจึงนำแขนเทวรูปไปทุบกับใบหน้าสัตว์พาหนะอื่นๆ โดยเทพมนตรีริมพยม นักวิชาการประวัติศาสตร์อิสระกล่าวว่า การใช้ข้อมือของชาวบ้านเป็นตัวทำลายนั้นเพราะน่าจะเป็นวัสดุแข็งที่พอจะทำลายสิ่งทำลายหน้า หรือโค่นทิ้งได้ คงไม่ใช่เรื่องของรายละเอียดที่จะต้องเน้นว่าเอามือทาบบาตรไปทุบ ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ